คลิปนี้จีจะมาแนะนำแหล่งหาสินค้าไปขายนะคะ แหล่งใหม่นะคะ ที่สำคัญคือถูกกว่า Shopee Lazada อีกค่ะ ยุคนี้ก็เป็นยุคที่ใครๆเนี่ยหันมานิยมขายของออนไลน์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดเนาะ ก็ยิ่งเป็นช่วงที่เราเนี่ยจะต้องหารายได้เสริมนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเราจะขายอะไรดี แล้วก็จะไปเอาสินค้าจากไหนมาขาย คลิปนี้ที่จะมาแนะนำแหล่งหาสินค้าให้เพื่อนๆค่ะ สำหรับแหล่งที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแหล่งที่ทุกคนโดยมากเนี่ยก็มักจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ก็คือ Shopee Lazada นะคะ โดยที่เราเนี่ยก็ไปหาสินค้าที่ขายดี หรือว่าสินค้าที่เราสนใจ สินค้าที่มีคนซื้อเยอะเนี่ยมาขายนะคะ ต่อมาแหล่งที่สองนะคะ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า YouPick ค่ะ ซึ่งเจ้า YouPick เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะคะ ที่ไม่ชอบสต็อกของนะ เพราะว่าเขามีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะนำรูปและรายละเอียดสินค้าเนี่ยไปโพสต์ขายได้นะคะ พอมีออเดอร์เนี่ยเราก็มาสั่งจากแอปนี้นะคะ แล้วก็ให้ส่งตรงไปที่ลูกค้าได้เลยค่ะ โดยที่คนขายก็จะได้ค่าตอบแทนเป็นคอมมิชชั่นนะคะ แต่แหมคอมมิชชั่นของเขาเนี่ยช่างน้อยนิดมากเลยค่ะ ต่อมาแหล่งที่สามค่ะ ก็คือการสั่งของจากประเทศจีนนะคะ โดยผ่านทางเว็บไซต์ alibaba dot com หรือไม่ก็ aliexpress dot com นะคะ ซึ่งการสั่งของจากจีนมาขายเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ขายของมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็มีความคิดที่อยากจะสต็อกของจำนวนเยอะๆนะคะ หรือไม่ก็ของชิ้นนั้นเนี่ยอาจจะหาได้ยากในไทยนะ ก็เลยมีความจำเป็นที่จะต้องสั่งจากจีนนะคะ ซึ่งข้อดีของการสั่งจากจีนเนี่ยก็คือว่าเราจะได้ของที่ค่อนข้างที่จะราคาถูกนะคะ แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยการสั่งของปริมาณเยอะๆนะคะ ถึงจะคุ้ม เพราะว่าการขนส่งแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ใช้เวลานานเนาะ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาทุนจมนะคะ เพราะว่าเราจะต้องจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ในการที่จะสั่งของจากจีนนะคะ ต่อมาแหล่งที่สี่นะคะ อันนี้เป็นเว็บไซต์น้องใหม่นะคะ ที่ชื่อว่า เหมาเหมา ดอท คอม นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะตามเข้าไปดูสินค้ากันได้นะ ซึ่งเว็บไซต์ เหมาเหมา ดอท คอม เนี่ยจะเป็นแหล่งรวมสินค้าจีนนะคะ เป็นแหล่งรวมสินค้าที่ทันกระแสนะคะ ถ้าเข้าไปดูเว็บไซต์ของเขาเนี่ย เขาจะมีสินค้าที่แบบมากมายหลายอย่างเลยนะ ที่น่าสนใจนะคะ ที่จะหยิบไปขายนะคะ มีทั้งแบบพร้อมส่งและแบบ Pre-order ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าหมวดพร้อมส่งนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นสินค้าหมวด Pre-order ค่ะ ก็จะมีสินค้าน่ารักน่ารักนะคะ ที่เหมาะที่จะซื้อไปขายนะคะ หรือว่าใครที่ต้องการที่จะซื้อไปใช้เองนะคะ ก็สามารถที่จะมาสั่งกับเว็บไซต์ เหมาเหมา ดอท คอม ได้นะคะ และสำหรับคนที่ต้องการที่จะสั่งไปขายเนี่ยรับรองว่ากำไรดีงามแน่นอนค่ะ เพราะว่าสินค้าหลายๆอย่างของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกกว่า Shopee เยอะมากเลยนะ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ เครื่องดูดฝุ่นมินิตัวนี้เนี่ย จี๊ดเห็นราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ ถ้าเกิดสั่ง หนึ่ง ชิ้นนะคะ แต่ในขณะที่ Shopee เนี่ยขาย หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทค่ะ ก็ถือว่าราคาค่อนข้างที่จะต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะ สำหรับคนที่จะซื้อไปขายนะคะ หรือว่าสินค้าอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นน้ำยาซ่อมรอยร้าวกระจกนะคะ ตัวนี้จี๊ดลองสุ่มๆดูนะ ก็ปรากฏว่าถูกกว่าใน Shopee ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อย่างใน เหมาเหมา ดอท คอม เนี่ย ราคาขายของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่ง ชิ้น เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ในขณะที่ Shopee เนี่ย เริ่มต้นก็ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทแล้วนะคะ สำหรับร้านค้าที่ถูกที่สุดนะ ตัวเดียวกันเลยค่ะเนี่ยซึ่งสาเหตุที่เขาสามารถที่จะตั้งราคาให้ถูกขนาดนี้ได้ก็เพราะว่าเขาเนี่ยรวมปริมาณจำนวนเยอะๆนะคะ เพื่อไปต่อรองกับโรงงานที่จีน ทำให้สามารถที่จะดั้มราคาลงต่ำได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ เขายังมีราคาส่งให้นะคะ โดยที่ราคาส่งของเขาเนี่ยก็คือเริ่มต้นเพียงแค่ สาม ชิ้นเท่านั้นนะ เราไม่ต้องสต็อกทีโหยร้อยชิ้นพันชิ้นนะคะ ดังนั้นจึงเหมาะกับมือใหม่มากๆเลยนะคะ ที่อยากที่จะเริ่มต้นขายของออนไลน์ แต่ว่าไม่อยากที่จะสต็อกเยอะนะคะ หรือว่าคนที่อาจจะขายของออนไลน์มาสักระยะหนึ่งแล้ว อยากที่จะหาสินค้ามาขายเพิ่มนะคะ ก็สามารถที่จะมาเลือกสินค้าจาก เหมาเหมา ดอท คอม เนี่ยไปโพสต์ขายได้นะคะ โดยที่เรทราคาส่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะรู้ได้เลยนะจากระบบนะว่าถ้าเกิดเราจะสต็อกเท่านี้ชิ้นเนี่ยจะมีเรทราคาเท่าไหร่นะ มันจะไม่เหมือนกับอารมณ์ที่เราไปสั่งใน Shopee Lazada เนี่ย ถ้าเกิดเราอยากได้ราคาส่งเนี่ย เราก็จะต้องทำการแชทไปถามทางร้านค้านะคะ แล้วก็กว่าที่ร้านค้าเนี่ยจะตอบกลับไปกลับมาบางทีโหเสียเวลากว่าจะรู้เรื่องกว่าจะรู้ราคาส่งกันนะคะ แล้วบางร้านใน Shopee เนี่ยเขาก็ไม่มีราคาส่งให้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะสั่งเยอะนะ ดังนั้นเว็บไซต์ เหมาเหมา ดอท คอม เนี่ยจี๊ดแนะนำมากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่อยากจะหาสินค้าไปขายนะคะ นอกจากนี้นะคะ เหมาเหมาเนี่ยเขายังมีการเปรียบเทียบราคาให้เราเห็นอีกนะคะว่าในสินค้าแต่ละตัวเนี่ย อย่างตัวเนี้ยค่ะ เขาจะมีการบอกนะคะว่าสินค้าตัวนี้ถูกนำไปขายที่อื่นแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ชิ้น เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูกันนะคะ ตัวนี้เป็นแก้วปั่นพกพาแบบไร้สายนะคะ ถ้าเพื่อนๆเลื่อนลงมาตรงกลางๆหน่อยอ่ะ มันจะมีบอกนะคะว่าถ้าสั่งจากเหมาเหมาไปขายเนี่ยจะได้กำไร สี่สิบสอง บาทต่อชิ้น โดยที่เขาจะยึดตามราคาที่ร้านอื่นนำไปลงขายค่ะ อย่างอันเนี้ยเขาจะมีการบอกนะคะว่าราคาที่อื่นเนี่ยเริ่มต้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท แล้วก็เราสามารถที่จะคลิกเพื่อที่จะดูได้นะคะว่ามีร้านไหนที่นำแก้วตัวนี้ไปขายบ้าง เราสามารถที่จะคลิกไปดูที่ร้านค้าได้นะคะ เขาก็จะลิงก์กลับไปให้เรานะคะ ก็จะเป็นร้านค้าบน Shopee ที่นำแก้วตัวนี้ไปขายนะคะ อย่างอันนี้ร้านใน Shopee ก็จะบอกว่าขายไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ หรืออย่างสินค้าอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจี๊ดลองสุ่มๆดูให้นะคะ เดี๋ยวลองเลือกเอาสินค้าที่มียอดขายเยอะๆหน่อย โอ้ อย่างตัวนี้ ขายแล้วที่อื่น หกพันสองร้อย ชิ้น อย่างเงี้ยหมายความว่าสินค้าตัวนี้ได้รับความนิยมนะ เพราะว่าขายไปแล้วเนี่ยเป็นจำนวน หกพันสองร้อย ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูนะ อันนี้เป็นลิปแมทช็อกโกแลตนะคะ ราคาขาย หนึ่ง ชิ้นเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทนะคะ ในขณะที่ที่อื่นเนี่ยก็คืออยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทนะคะ แล้วก็ขายไปแล้วเนี่ยจำนวน หกพันสองร้อย ชิ้นนะคะ ลองคลิกเข้าไปดูที่ร้านค้าอื่น ไปที่ร้านค้าค่ะ อันเนี้ยก็จะลิงก์ไปที่ร้านค้าใน Shopee ที่มีเจ้าสินค้าตัวนี้ขายอยู่ ก็คือเขาขายที่ราคา ยี่สิบห้า บาทเนาะ ดังนั้นจากตรงนี้ที่จี๊ดพูดมาเนี่ยเราสามารถที่จะดูอะไรได้บ้าง อันดับแรกนะคะก็คือดูว่าสินค้าตัวนั้นเนี่ยได้รับความนิยมไหมนะคะ สินค้าที่ได้รับความนิยมก็คือจะมียอดขายจากที่อื่นเนี่ยจำนวนเยอะๆชิ้นนะ อย่างเช่นอันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดชิ้นนะคะ อันนี้สามร้อยสี่สิบเอ็ดชิ้น อันนี้โอ้อันนี้ แปดพันหนึ่งร้อย ชิ้นเลยนะคะ อันนี้ หกพันสองร้อย ชิ้น อันนี้ก็คือสินค้าที่ได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็อันดับที่สองเนี่ยเราสามารถที่จะรู้กำไรได้เลยนะคะ ว่าถ้าเกิดเรานำสินค้าไปขายนะคะ โดยที่เราตั้งราคาขายเท่ากับร้านอื่นๆ เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูดีกว่า ตัวนี้เป็นเทียนหอมอโรมานะคะ ก็คือร้านที่อื่นเนี่ยเริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทนะคะ ในขณะที่เหมาเหมาเนี่ยก็คือต่ำสุด สามสิบห้า บาทนะคะ เราก็คลิกเข้าไปดูที่ร้านอื่นนะคะ อันนี้เขาขาย สี่สิบเก้า บาทนะคะ หรืออย่างสินค้าที่ไม่ได้มีการันตีว่าถูกที่สุดเนี่ย เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูนะ อย่างตัวนี้ บลูทูธไมโครโฟนนะคะ ติดหมวกกันน็อกนะ สินค้าตัวนี้เขาไม่ได้มีการันตีว่าถูกที่สุดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันยังไม่มีคู่แข่งค่ะ เขาจะมีบอกเลยนะว่าราคาที่อื่นยังไม่มีขายในอีคอมเมิร์ซไทย ตรงนี้แปลว่าอะไร มันแปลว่าสินค้าตัวนี้ยังไม่มีคู่แข่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยเป็นโอกาสดีของเพื่อนๆมากเลยนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าเราเนี่ยจะนำสินค้าจากเหมาเหมาไปขายโดยที่เราก็เลือกเอานะคะ ว่าจะเอาสินค้าที่ขายดี ก็คือสินค้าที่มียอดขายจากที่อื่นเยอะๆเนี่ยไปขายนะคะ ก็อาจจะต้องสู้กันด้วยราคานิดนึงนะคะ หรือเราจะเอาสินค้าที่ไม่มีคู่แข่งไปขายนะคะ ก็คือเลือกเอาสินค้าที่ไม่ได้มีการันตีว่าถูกที่สุดนะไปขาย แต่ถ้าเป็นจี๊ดเนี่ยจี๊ดก็แนะนำว่า เราเอาสินค้าที่มันไม่มีคู่แข่งจะดีกว่านะ นั่นหมายถึงว่าเราอาจจะเป็นเจ้าแรกนะคะ ในการที่เราจะไปลงขายใน Shopee ในการที่เราจะไปลงขายใน Facebook Marketplace ไปลงขายใน Lazada นะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองดูนะคะ คือจีว่าเว็บนี้มันดีมากเลย มันทำให้เรารู้เลยนะว่าสินค้าตัวไหนที่แบบยังไม่มีคู่แข่งนะคะ ก็ลองไปเลือกเลือกสินค้ามาดูกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ทางเว็บไซต์เองเนี่ยเขาก็จะมีการรับประกันสินค้า เจ็ด วันนะคะ พอเราได้รับสินค้าไปแล้ว แล้วเราเกิดตรวจสอบพบว่าสินค้าของเราเนี่ยมีการชำรุดเสียหายแตกหักนะคะ สามารถที่จะยื่นเคลมกับทางเว็บไซต์นะคะ ได้ภายในระยะเวลา เจ็ด วันนะ ก็ถือว่าดีมากๆเลย เขายังมีบริการจัดส่งในนามนะคะ สามารถที่จะเก็บปลายทางได้นะคะ โดยการที่เราเนี่ยติ๊กเลือกรับเองที่โกดังนะคะ แล้วก็เรียกขนส่งนะคะ ให้เขาไปรับสินค้าที่โกดังของเขาได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ สำหรับคนที่นำสินค้าของเขาเนี่ยไปโพสต์ขายใน Shopee หรือว่า Lazada นะคะ สามารถที่จะทำ Dropship หรือว่าขายของแบบไม่สต็อกสินค้าได้นะคะ โดยการที่ติ๊กมีใบปะหน้านะ จากนั้นก็อัปโหลดใบปะหน้าจาก Shopee Lazada เพื่อให้ทาง เหมาเหมา ดอท คอม เนี่ยเขาทำการแพ็คสินค้าแล้วก็แปะใบปะหน้าของเราลงไปได้เลยนะคะ ถือว่าสะดวกแล้วก็เหมาะกับสาย dropship มากๆเลย สำหรับคนที่ต้องการ Pre-order นะคะ ก็สามารถที่จะสั่งของได้นะคะ โดยเขาจะมีการตัดรอบทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ คือในสินค้าแต่ละตัวของเขาเนี่ย เขาจะมีการบอกเอาไว้นะคะ ว่าตัดรอบสั่งอีกทีเนี่ยวันไหนเนาะ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องรอตัดรอบนานนะ ในการ Pre-order เนี่ยก็เป็นการจ่ายเงินเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการที่จะจองสินค้า หลังจากนั้นเนี่ยพอสินค้ามาถึงไทยเนี่ยก็ค่อยจ่ายที่เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือทำให้เราไม่จมทุนนะคะ ค่ะ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเพื่อนๆพอที่จะนึกภาพออกใช่ไหมคะ ซึ่งเดี๋ยวจี๊ดจะสรุปให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ เผื่อใครที่ฟังแล้วอาจจะแบบว่าเอองงๆหรือว่ายังตามไม่ทันน่ะนะคะ ซึ่งจุดเด่นของทางเว็บไซต์ เหมาเหมา ดอท คอม เนี่ย ข้อหนึ่งก็คือว่าเขาเป็นแหล่งที่รวมสินค้าทันกระแสนะคะ ซึ่งมีทั้งแบบพร้อมส่งและแบบ Pre-order เลยนะคะ ต่อมาข้อสองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่นำสินค้าจากเหมาเหมาไปขายนะคะ ก็จะมีกำไรที่ค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าสินค้าหลายๆตัวของเขาเนี่ยถูกกว่า Shopee และ Lazada อีกนะคะ ข้อสามค่ะ สำหรับใครที่ต้องการที่จะสต็อกของนะคะ อยากได้ราคาส่งนะ ไม่ต้องสต็อกเยอะๆนะคะ ก็คือสั่งเพียง สาม ชิ้นขึ้นไปนะคะ ก็สามารถที่จะได้ราคาส่งแล้วนะคะ ข้อสี่ค่ะ ในเรื่องของการรับประกันสินค้านะคะ เขามีการรับประกันสินค้าภายใน เจ็ด วันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ได้สินค้าไปแล้วเนี่ย สินค้ามีปัญหาสามารถที่จะยื่นเคลมได้ค่ะ ข้อห้านะคะ มีบริการจัดส่งในนาม สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ขายของแบบไม่สต็อกมากๆเลยนะคะ ต่อมาข้อที่หกค่ะ สำหรับคนที่ชอบ พรีออเดอร์ ของนะคะ ก็คือว่าเขาจะมีการตัดรอบทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ แล้วก็ในการ พรีออเดอร์ เนี่ยเราไม่ต้องจ่ายเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถที่จะจ่ายมัดจำเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พอสินค้าถึงเมืองไทยนะคะ ก็จ่ายเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปค้นหาสินค้าจากเว็บไซต์ของเขาเนี่ยเพื่อมาขายกันได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจี๊ดจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามหรือว่ามีอะไรที่อยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ เหมาเหมา ดอท คอม เนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ